Step รอบนี้คือเงียบที่สุดนะเพื่อนโอ้ไม่นะ นะพี่เพชรพี่เพชรเล่นถึง Finger แล้วพี่เพชรเล่นถึงประตูที่ห้าสิบแล้ว มาก เริ่มมาไม่กี่วันเริ่มมาไม่กี่
คืน
ไม่ใช่เริ่มมาไม่กี่ประตูเหลือโดนและโอ
ปะ
โอเค
ตู้
คลิปมันก็มีแค่นี้นะ โอเคแต่ไม่เป็นไร โอเค เอออะไรนะ ก็แค่ก็แค่เล่นใหม่ใช่ไหม ใช่เล่นใหม่ เล่นใหม่
ทำให้ตัวของเมติกเสียใจและโกรธเป็นอย่างมาก แต่ทันใดนั้นเองด้วยความโชคดีของเขา
มาเลย เดี๋ยวตัดไปประตูที่ห้าสิบเลยนะครับ แบม เออทุกคนครับผมตายเพราะ ambush ครับแค่นั้นคลิปก็จบแค่